ในโลกของการแข่งขันธุรกิจนะคะ แน่นอนค่ะว่าจะต้องสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ให้คู่แข่งนั้นตามไม่ทันนะคะ โดยวัตถุดิบถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญค่ะ ที่เราจะสร้างความแตกต่างได้นะคะ วันนี้คุณนภัส ธีรดิษฐากุลค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะ มีวัตถุดิบอยู่หนึ่งตัวค่ะ ที่เขามีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับกระดาษ แต่ว่ามีความยืดหยุ่นมากกว่า แล้วนำไปผลิตสินค้าเนี่ยได้มากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะดิฉันก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าเคล็ดลับทำยังไง แล้ววัสดุที่ว่านี้ทำมาจากอะไรนะคะ เดี๋ยวไปหาคำตอบได้ในช่วงของ SME เล็กคิดใหญ่ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับพอดีผมมาหาบ้านที่ทำผลิตภัณฑ์กู๊ดลักใช่ที่นี่ป่ะฮะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
อ้าวมาทีดีคุยหน่อยคุยกันหน่อยแหมผมหาตั้งนาน
โอเค เข้ามาเลยครับ ดียินดีเลยครับผม
ครับ
เชิญครับ ยังไงบ้างครับคุณนภัสเห็นดูอยู่เพลินเลยครับ
อ้าวคุณโอ๊คแหมกำลังดูผลิตภัณฑ์เลยเห็นว่ามีหลายตัวน่าสนใจมากนี่นะฮะเดี๋ยวให้คุณโอ๊คแนะนำกันหน่อยว่ามีผลิตภัณฑ์หลักๆของ Good Luck เนี่ยกี่ตัวบ้าง
อือฮึโอเคครับอย่างพวก section ต่างๆของเรานะครับหลักๆก็จะเป็นพวกของใช้พวก
ครับ
IT Gadget อย่างเช่นซองใส่มือถือ ซอง iPad ซอง iPad mini ซอง iPhone อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ถ้าเกิดอย่างนี้ก็จะเป็น ซองใส่ iPad
ใช่ นอกจากนั้นคุณผู้หญิงก็ยังอาจสามารถทำถือเป็นเพราะว่าชื่อมันน่ะคือชื่อว่า Crush on You มันก็ทำเหมือนคล้ายๆกระเป๋า Clutch ผู้หญิง ถ้าวันในวันสบายๆใส่ของจะถือไปเที่ยวเป็นกระเป๋า Clutch ก็สามารถทำได้ครับ
ครับโอ้โหนี่นะดูผลิตภัณฑ์ คือถ้าเกิดดูตัวผิวสัมผัสของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะดูเหมือนลักษณะคล้ายกับกระดาษ ถ้าเกิดด้านในเปิดมาจะมี คล้ายๆกับผ้า กำมะหยี่สักหลาดเนี่ยบุด้านในด้วยนี่นะฮะ เก๋ไก๋มากๆนะคุณผู้ชมครับมีการนำตัว แม็กเหล็กเนี่ยมาติดด้วยนี่นะฮะ ลักษณะคล้ายกับกระดาษเลยนี่ รวมทั้งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีเหรียญเยอะนี่ตัวนี้เป็นที่เก็บเหรียญใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ก็
เห็นบอกว่ามีการเอาไอเดียของการพับกระดาษเนี่ยมารวมอยู่ด้วย
ใช่ครับก็เหมือนกับการอันนี้ก็เราก็ลองทำการพับกระดาษขึ้นรูปลักษณะของคนที่ทำงานโอริกามิสามมิติอะไรเงี้ยครับก็เลยเอามาผนวกกันกับเรื่องของวัสดุที่ ดูเป็นกระดาษแล้วนะ แล้วก็ดูทนทานก็จะเกิดงานที่สามารถกดบีบแล้วก็ทำการหาเหรียญใส่เหรียญแล้วก็เก็บกลับเข้าไปได้อะครับ
อ๋อ นี่นะฮะ น่าสนใจมากๆ คุณผู้ชมเห็นวัสดุแบบนี้เนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันดูแล้วคล้ายกับกระดาษ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่กระดาษใช่ไหมฮะ มันเรียกว่าวัสดุอะไรเอ่ย
จริงๆมันถูกเรียกต่างประเทศถูกเรียกว่า Craft Paper Fabric ส่วนในไทยแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้จักกันในนามของชื่อของว่าปะเก็นจริงๆแล้วมันเป็นของใช้ที่ มีส่วนผสมของกระดาษที่ย่อยสลายได้กับส่วนของโพลีเอสเตอร์เล็กน้อยในการเคลือบเพราะงั้นมันจะมีคุณสมบัติในการ ป้องกันในการทนน้ำมันโดนน้ำได้ไม่เป็นไรอะครับ อาจจะเห็นคุ้นๆว่ามันอยู่ในชีวิตเราผ่านตามาอาจจะเห็นในส่วนประกอบของรถยนต์ส่วนปิดวาล์ว
ครับ
ลำโพงหรือว่าใกล้ๆตัวอย่างเช่นพวกป้ายกางเกงยีนที่เราใส่กันอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเนี่ยนะ ครั้งแรกผมอ่านชื่อ เอ๊ะ อะไรมันคือวัสดุชื่อแปลกๆนะ แต่ว่าพอนึกถึงว่าเป็นป้ายของกางเกงยีนเนี่ย นึกออกเลยว่ามันลักษณะคล้ายกระดาษ แล้วมันก็มีความทนทานมาก ซักเท่าไหร่ก็ไม่ขาดนี่นะฮะ
ใช่ครับ
ต้องถามก่อนว่าเริ่มต้นก่อนที่เราจะมานึกถึงวัสดุชนิดนี้เนี่ย มันเป็นมายังไง
จริงๆแล้วเริ่มจาก เราอยากทำงานที่เป็น Eco Design
ครับ
แล้วก็เลยเราก็เลยนึกถึง วัสดุต่างๆที่แต่ว่าด้วยความที่มันมีอยู่แล้วในตลาดอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คราวนี้เราอยากได้ product ที่มี feel คล้ายๆแบบกระดาษนิดนึงแต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเรารู้สึกว่ากระดาษเองเนี่ย คงทำงานตอบคำถามในการใช้งานมากไม่ได้
ครับ
ก็เลย หาไปจนกระทั่งเจอวัสดุตัวนี้แต่ว่าพอเจอเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกอะครับ นำมาใช้เลยตรงๆเลยเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องการขึ้นรูปการเย็บอะไรต่างๆเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วดูเป็นเรื่องสำคัญนะครับในเมืองไทยการทำงานเกี่ยวกับพวก Product เนี่ย เราควรจะมีการ พัฒนาแล้วก็ทดลองให้เยอะ ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะทำงานกับเจ้าเนี่ยให้มากเนี่ยเราจะทำความรู้จักกับมันก็เลยเริ่มเป็นโปรเจกต์อยู่ประมาณ เกือบๆครึ่งปีนิดนึงในการทดลองในแบบต่างๆนะฮะก็เลยพยายามอุดรอยรั่วของการทำงานของมันที่ ผ้าทำได้หรือว่าหนังแท้ทำได้
อืม
ก็เลยอย่างที่เห็นมาครับก็เลยเอาสีสันกับตัวที่วัสดุที่เราเห็นเนี่ยมันถูกเรียกว่า felt นะฮะสีต่างๆเข้ามาผนึกให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเพื่อช่วยในการตัดเย็บและก็ขึ้นรูปต่างๆครับ
ครับ ทีนี้ในเรื่องของไอเดีย เราได้ไอเดียมาจากไหนว่าจะต้องทำเป็นรูปแบบของซองผลิตภัณฑ์โบราณโบราณบ้าง เป็นสมุดบ้าง เป็นโปสการ์ดบ้าง
จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับงานเนี่ยมันเกิดมาจากส่วนของ2คนท
ครับ
ี่ทำงานร่วมกันผมเนี่ยด้วยความที่ทำพวก graphic design กับอีกคนนึงเนี่ย ซึ่งทำเรื่อง wording เขาชอบทำเขียน wording copy อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกถึง อยากเล่นกับพวกทั้งสองอย่างเนี่ยให้สนุกเหมือนเป็นสนาม playground ของทั้งสองคนอะไรเงี้ยครับก็เลยจะมองผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีความ สื่อสารกับเหมือนเป็นการสื่อสารเหมือนเราเห็นพวกกราฟิกพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นปกหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนadvertising สมัยเก่ามันมีการสื่อสารทั้งรูปทั้งคำพูด อย่างบางตัวอย่างตัวเนี้ยครับเป็นโปสการ์ดเราก็จะรู้สึกว่ามันเอาไว้ใส่
ครับ
iPad แล้วเราก็รู้สึกว่า แรกๆครั้งแรกๆที่ iPad ช่วงแรกออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่าคนเราบางทีก็ถือมันไปเหมือนกับว่าพิมพ์อีเมลส่งหาความคิดถึงกันเราก็รู้สึกว่าอุปกรณ์ที่เราถือไปแล้วมันสามารถส่งรูปส่งอีเมลได้เนี่ยเอ๊ะมันจะเป็นความรู้สึกมันเป็นอะไรเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนโปสการ์ดนะ
ครับ อ๋อนี่คือเป็นไอเดียในการเกิดรูปแบบขึ้นมาเป็นโปสการ์ดทีนี้หลังจากที่เรามีตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็มีวัสดุแบบใหม่เริ่มต้นการขายเรานำไปตีตลาดที่ไหนก่อน
จริงๆเราเริ่มจากต่างประเทศก่อนก็คืออย่างที่บอกครับจะเป็นเว็บไซต์พวกงานดีไซน์ของต่างประเทศแล้วก็เริ่มก็มีมาฝากขายในห้างสรรพสินค้าต่างๆแล้วก็ในเว็บไซต์ในไทยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับหลังจากที่มีการปล่อยผลิตภัณฑ์ออกไปเป็นยังไงบ้างเทียบกันระหว่างคนต่างชาติกับคนไทย
ก็ยังยอมรับนะครับว่าสำหรับงานที่มันดูแบบเป็น Eco หรือว่างานดีไซน์ไอเดียอย่างเงี้ยเนี่ยก็อย่างฝั่งต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะรู้สึก ตื่นเต้นกับความเป็น วัสดุหรือว่างานดีไซน์ใหม่อยู่มากกว่าหน่อย นะฮะ ของเราอาจจะรู้สึกยังทุกตัวเราจะต้องรู้สึกถึงมันจะมีป้ายเล็กๆที่เขียนว่าI'm
ครับ
not paper
อ๋อนี่นะครับ
อะฮะก็คือว่าเราจะให้รู้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยฉันเนี่ยไม่ใช่กระดาษธรรมดานะฉันมีเรื่องราวฉันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างมองความคิดของ
ครับ
อย่างที่ต่างประเทศอย่าง ของใช้ที่ดูเป็น Eco เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาตั้งใจจะรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้เป็นกระแส อาจจะเป็นกระแสที่มายาวแล้วมันก็เลยค่อนข้างได้ตอบรับได้ดีกว่า
ครับทีนี้จุดเด่นผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะตลาดของเราไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าต่างประเทศเองเนี่ยจะมีพวก gadget ที่เกี่ยวกับเรื่องของไอทีเนี่ยเยอะมาก
อือฮึ
ทีนี้จุดเด่นของเราที่จะสามารถไปตีตลาดอื่นได้เนี่ยคืออะไร
ก็อย่างที่ผมว่า เราค่อนข้างจะมี เราพยายามหาจุดยืนที่ เป็นตัวของเราเอง
ครับ
ไอ้เป็นตัวของเราเองเนี่ยก็คือเราสบายใจด้วยก็คือในอุปกรณ์ gadget เนี่ย การทำงานเกี่ยวกับ งาน Eco เนี่ยมองเผื่อจะดู conflict แต่เราพยายามจะหาจุดนั้นให้ได้ก็คือว่ารู้สึกว่า ในอุปกรณ์ gadget ที่ดูเป็น Eco ก็จะมีเราแต่ในความที่ มองไปในถึงผลิตภัณฑ์ที่ดู Eco เนี่ย หลายๆแบรนด์หลายๆตัวที่ทำงาน Eco อาจจะรู้สึกว่า Eco มันมากับความรู้สึกเรียบๆง่ายๆเนาะ
ครับ
แบบสีธรรมดาแต่เรารู้สึกว่าเรามองเห็นมันว่า character ของเราเรารู้สึกว่าเออเราเป็นคนสนุก เรารู้สึกว่าเราอยากสร้างแบบ เหมือนธีมใหม่ขึ้นมาในการทำงานอย่างเงี้ยครับเราจะเรียกตอนเริ่มต้นเราทำเราก็เรียกคนว่า Eco Chic
ครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยสีสัน กับงาน Eco เนี่ยบางทีมันก็ไปกันได้นะถ้ามันมีส่วนผสมแบบว่าลงตัวหน่อยอะไรเงี้ยครับอือฮึก็จะเป็นอีกอย่างนึงก็คืออย่างที่บอกว่า
อืม
ก็เราได้ถึงความสนุกความ eco บนของใช้ gadget อะไรเงี้ยครับ
ครับทีนี้เราวางแผนในอนาคตยังไงบ้างในการทำธุรกิจ
ก็จริงๆแล้ว ด้วยเริ่มต้นเนี่ยมาอาจจะเป็นธุรกิจไซส์เล็กนิดนึงเริ่มตั้งส่วนที่มองว่า มันเป็นลักษณะของใช้คำว่า semi-craft ก็คือ craft ครึ่งหนึ่ง
ครับ
กับ industrial ครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็เลย set up ให้เกิด production เล็กๆเนี่ย มันก่อให้เกิดได้แต่ก็อย่างที่ว่าครับในมุมมองต่อไปเนี่ยของบางตัวบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มศักยภาพต้อง train ฝีมือช่างเพราะจริงๆแล้วงานเนี้ย มันค่อนข้างจะ มีเรื่องของ ความสามารถของแรงงานด้วยเหมือนกันเพราะว่า มันไม่ใช่ผ้าหรือมันไม่ใช่เหมือนเป็นวัสดุใหม่ หลายๆอย่างในส่วนประกอบและก็ในงานฝีมือเนี่ยก็ต้อง train คนมาเพื่อให้ support การ สร้างของได้ต่อไปอะครับ
และในอนาคตนะฮะมีช่องทางที่ขายตอนนี้เห็นบอกว่าขายเนี่ยก็ขายตามบนห้างใช่ไหมครับมีที่ไหนบ้าง
ครับผม ก็มีที่รับมีที่ บีเทนพารากอนครับ
ครับ
พาพากันด้าแล้วก็ร้าน Eco Shop แล้วก็ จะมีออกงานแฟร์บ้างเล็กน้อยอะครับอย่างเช่น งานบ้านและสวนกลางปีอะไรเงี้ยครับ
ครับ หน้าร้านแหละฮะ
หน้าร้านตอนนี้ยังไม่มีนะครับจริงๆมีเหมือนกับว่าในห้างเนี่ยเหมือนมี
ครับ
key เหมือนมี corner ส่วนตัวอยู่ที่ในพารากอนนะครับตรงในส่วนของ B-Train B-Gadget
ครับนี่นะฮะสุดท้ายอยากให้คุณโอ๊คเนี่ยฝากข้อคิดในการทำธุรกิจหน่อยว่าการที่เราจะคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาอย่างเช่นว่าของ Good Luck เนี่ย เราจะต้องมีจุดเด่นหรือว่าจุดขายอะไรบ้างที่จะทำให้คนในท้องตลาดเนี่ยสนใจผลิตภัณฑ์ของเรา
จริงๆแล้วสิ่งที่ฝากไว้อาจจะฝากไว้ในภาพรวมๆแล้วกันครับว่าจริงๆแล้ว ในเรื่องของ การทำ Product เนี่ยผมว่าการทำ R&D Research and Develop เนี่ยค่อนข้างสำคัญบางทีแล้ว ในประเทศอาจจะตรงเนี้ยบางทีอาจจะดูเป็น จุดสำคัญที่อาจจะไม่เห็นเยอะมากผมก็รู้สึกว่าในลักษณะของการทำงานระยะยาวการที่ฝึกตัวเองให้ทำการ ทดลองแล้วก็หาสิ่งใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างจะเป็น ไม่ว่าสิ่งใหม่ๆนั้นจะเป็นไม่ว่าจะเป็นวัสดุ รูปแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึมันน่าจะทำให้เรา อยู่ได้ยาว ในธุรกิจมากกว่า อือฮึ
ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยเกี่ยวกับการทำธุรกิจนี้นะฮะต้องขอบคุณคุณโอ๊คมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ